สวัสดีค่ะพี่น้อง เข้าป่าหาเห็ดนำกันเด้อค่ะ ไปลุ้นนำกันเลยค่ะมื้อนี้เฮาสิหมานบ่เพราะว่าเห็ดออกหลายมื้อแล้วเนาะค่ะ ก่อนสิรับชมก็ฝากติดตามเพื่อเป็นกำลังใจหน่อยเด้อค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะค่ะ ไปเบิ่งไปลุ้นนำกันเลยค่ะพี่น้อง ขายาวลวงสวงเลยพี่น้อง ขายาวปันปันปันเห็ดปวกเบิ่ง ให้ล่ะดอกเห็ดอยู่ไสนี่ ดอกเห็ดอยู่ไสนี่ หึ โอ้อยู่ทางพี่ หาแล้วก็จำบอนบ่ได้พี่น้อง จำบอนบ่ได้นี่อุ้ยนั่นคือคือหลุดมาเลยนี่อย่าเหี่ยวเด้อ ฝนแห่งบ่ตกล่ะ เห็ดเห็ดกำลังออก บัดนี้กำลังออก เหยียบเอาเห็ดดอกหน่อยบ่นี่ บ่ฮู้ว่าข้างนี้มีคนมายัง บัดนี้บ่เคยได้เป็นหมู่เลยแต่มีเห็ดดอกน้อยอยู่นี่ พุ่นเห็นล่ะอ๋อรอบนี้ออกเป็นหมู่ แต่ว่าทันใหญ่รอบนี้ออกเป็นหมู่แต่บ่ทันใหญ่กำลังออก <coughs> เมื่อก่อนนั่นได้มื้อซืนได้บัดนี้ดอกหนึ่ง อันนี้ก็ดอกหนึ่ง รอบนั้นได้หลายดอกอยู่รอบนี้ได้น้อย พี่น้องนี่ เห็นไว้เมื่อวานนี่ นี่ เราแต่เขาเอาไปล่ะ แล้วท่านมองใหม่ๆนี่พี่น้องนี่โอ้ มันหมานมันหมานนี่ เออขี้ต้ม นี่ ดอกหนึ่งพี่น้อง มันหมานมันหมานกำลังขึ้น กอดกอดแสบด้วยซ้ำนี่ อันเห็นแล้วก็อย่าเหี่ยวเด้อ มืออื่นสิมาเอา หลีเขามืออื่นสิมาเอา จ้องละเด้อ กำลังขึ้นพี่น้องนะกำลังขึ้นนะ บ่ทันใหญ่เอาเป็นบางดอกเด้อค่ะ สิไปเอาข้างพุ่นอีกเห็นอยู่ เห็นบ่นี่พี่น้องนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แต่สิบ่ออกล่ะ นี่ นี่ อุ้ยขออภัยด้วยค่ะตาซันตาโยก มันหลอดเข้ามาในอุ้มใหม่ ถ่ายรูปพี่น้องถ่ายรูป สาม สี่ ห้าหกเจ็ดดอก เจ็ดดอก เขาหลอดเขาหลอดออก อยู่ในเครือใหม่ ออกเป็นจุดเด้อค่ะ เราต้องส่องจุดที่มันเคยออกมันก็จะออกจุดนั้นค่ะพี่น้อง <coughs> จุดนี้บ่เคยได้จักเทื่อพี่น้อง สิเบิ่งว่าอุ๊ย มันสิมีคู่บ่ กำลังได้เทื่อแรก <coughs> งะพี่น้อง ดอกหนึ่ง บนที่เขาบ่หา เฮ้ย บนที่เขาบ่หามันสิเหลือ งะเขาเรียกว่างะ โอ้ย ของเครือ อันนี้เขาบ่เห็นมันก็เลยเหลือ ดอกหน่อยก็มีอยู่บ่ฮู้ว่าสิใหญ่บ่ย้านแต่เหี่ยว กำลังออก จุดนี้เมื่อวานนี่ดอกหนึ่ง <coughs> มันจะแหบคอเด้อ มีบ่ โอ้เห็นบักหอยคนหาเห็ดกับหน่อยบักหอยนี่โอ้ นี่เห็ดอยู่พี่นั่นดอกโอ้ นี่เห็ดอยู่พี่นั่นหอยนะ มันดอกหอยว่าซ่าน โอ้ว่าแต่ดอกเห็ด มันก็บอกเป็นขู่ บ่ทายหรอก โอ้ยอิหยังมาเห็ดให้โยกเยกคืองัวบ่ คนหาก่อนก็ไปล่ะ โอ้ มันสิมันสิเหี่ยวบ่นี่ เห็นแล้วนี่ คนหาก่อนก็ไปโน่นใหม่ล่ะ เฮาย่างอันนั้นเขาขี่รถ เฮาบ่ฮู้บนทางรถขี่เข้ามา แต่เฮาหาตั้งแต่ต้นทางจนมาฮอดพีย่างมา เขามาหาเป็นจุด มีดอกน้อยอยู่ บ่ฮู้ว่าสิเหี่ยวบ่ หิวข้าวหิวน้ำก็สิโง่แล้วแหละ หามาถึงโน่นนี่ก็โง่บ่ไปโน่นใหญ่ดอก ว่าสิไปอีกบอนอยู่ สิย่างใกล้แล้วแนมเห็น อุ้มอุ้มนี่เห็ดดอกขายาว ดอกขายาวๆ เฮาต้องนั่งพักบ่มีเห็ดจั่งเฮาสิได้ส่องเห็ดไปนำ เอ้ยเนี่ย มื้อนั้นได้บัดนี้ดอกหนึ่ง อุ้ย หลุดโฟกัสบ่นี่ ในอุ้ม พุ่นถ้าพุ่นสองดอก อีกบ่ ออกน้ำหลัง เห็นบ่นี่ พูนทั้งในดอกหนึ่งก็จะบ่ได้ทายจะได้หลุดเอาเลย เบิ่งพี่น้องหลีอยู่ใต้ งาไม้ คันมาอยู่แบบนี้ก็ไปโดนแล้ว ถ่ายรูปเนาะค่ะ อื้อเบิ่งขา แข็งอยู่ แกงพอดีเห็ดดอกซ้ำนี่แข็งแข็ง อู้เบิ่งเสือนี่ เบิ่งเสือนี่ นี่นี่ เสือเห็ดโอ้มือ เห็นเห็ดบ่พี่น้องนี่ เห็ดบนออกอุ้มดอกง่ายๆซ้ำ เอาจังไดนี่ เอาแบบไหนเนี่ย นะ ขอโทษขออภัย มันออกในห้อยแตก น้อง ออกในห้อยแตก เบิ่ง งัดเห็ดเผิง มางัดเบิ่งเห็ดเสือเห็ด ปิดปิด มางัดเห็ดเผิงน้ำกันเด้อพี่น้อง มางัดเห็ดเผิงน้ำกันเด้อ ขาเหลือกบ่นี่ อยู่บนไหนนี่อู้ขางอ ขางอ ข้าไม้ละงอลง โอ้ ข้าไม้ละงอลง อืมพี่น้องพี่น้องพี่น้อง เบิ่ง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  อู้ยอย่าอู้ยอย่า นี่ ปาดปันปันปัน อืม เบิ่ง เขาง่ายอยู่ปันกบ โอ้พุ่น อยู่เลิกๆพุ่น เสือมันอยู่เลิก ถง โอ้คักคักขันบ่เห็นอย่างอื่นบ้าน นะเสืออยู่เลิกนะพี่น้อง มาเลยได้โกยเอา งัดเห็ดเพิง เขาดุดเอาอยู่กลางอุ้มพี่น้องบ่ได้ถ่ายตอนเอาเอาออกมาจังถ่ายเนาะพูนอยู่ในในพุ่น โอ้เสา เฮ็ดบันนี่พี่น้องนี่ เบิ่ง โอ้พุ่น เขาไปเอาพุ่นพูนพุ่นเข้าไปทางในอุ้มพุ่น หลอดเข้าไปเอาเรื่องบ่ได้ถ่ายวิดีโอ มือซื่นน่ะเอาดอกที่แรกน่ะกับโอ้สิบกว่าดอกเบิ่ง ตอนนี้ก็ห้อยมีห้อยคนเอาอยู่แต่เขา แนมเห็นบ่หมด มีห้อยคนเขาอุ้มหลายอยู่ นี่สี่ห้า หก สิบดอก แต่เหลืออยู่ สิเขาเอาอีกอยู่ บ่ได้ทายตอน เขาเอาดอกมันเห็นบ่ได้ดอกในอุ้ม อู้ขักแห้ง นี่ กำลังพอดี กำลังพอดีค่ะบ่ได้สอบดอกแบบนี้ พอดีขาย ซ้ำนี่คนสอบ นี่ห้อยแตกอีกล่ะ เอ๊ะ อีหยังนี่ อืมงาเทศปวกเด้อพี่น้องอุ้ยงาเทศปวกประสัน งาเทศผึ้ง เบิ่ง ค่ะ เห็นละ นี่ ออกดีของเขาอยู่โอ้ยอ่ะ อู้ อยู่กลางแดด อู้คักคัก เบิ่งนี่ หล่นละ หล่นละพี่น้องหล่นแล้วนี่ อู้ อู้อู้ โอ้โผดโพ ขันอาศัยถงผ้ายกับยันฮัก เราจะเอากระตาใหญ่มือเสานี่บ่มีไปหาบ่ได้ พี่น้องเบิ่งนี่ ภาพบางภาพนี่เด้อ ตลอดชีวิตอาจจะมีภาพเดียว มันแมนบ่เฮ็ดเผิงบ่นี่ อุ้ย อู้ อู้ เฮ็ดงะเฮ็ดแกง เฮ็ดแกงพี่น้องเฮ็ดแกงเออคัก อู้ โอ้ นอนนอนนอหมานหมาน เอาออกไปได้นี่เบิ่งนี่ เอาอีกแล้วนี่ดอกที่เขาเลี้ยวไปเห็นนี่พี่น้อง จะเอาออกจังใดนี่ วัดอุ้มเฮ็ดดอกใหญ่เลยเมื่อวานบ่ได้มา เอาออกจังใดเนาะบัดนี้ อืม หึ เอาออก เอาออกก็หักซั่นว่ะ เมื่อวานบ่ได้มา เพราะว่าเอาไปหมดแล้ว เขาเอาไปหมดแล้วมันบ่มีเนาะฟังนี่ หรือเฮ็ดจังใดนี่ หาแต่ หาแต่ต่ำๆเบิ่งบ่ได้หาสูงเบิ่งนี่ เบิ่ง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  บ่ได้เนี่ย ฝนมาล่ะเฮ็ดจังไดน้อนี่ หลุดโฟกัสก็ขออภัยเด้อพี่น้องมันมันเอายาก โอ้ยอะ มีคนเนี่ยเอาเสือไปให้อยู่เบิ่ง มันอยู่ใต้ไม้จังซี่นี่ เออ คันว่าอยู่ใต้ไม้มันบ่ยั่งเลยปานนี้นี่นี่ เสียงฝนมาต้องมีตกฝน อย่าตกท้ออย่าเพิ่มตกท้อ นี่ สิกลับแล้วค่ะพี่น้อง มาเบิ่งเห็ดของเฮาเนาะค่ะว่าเฮาได้หลายปานใด สุดยอดพี่น้อง นี่ค่ะ เห็ดทั้งหมดนี่ อันนี้มีแต่ดอกสวยๆอวบๆใหญ่ๆ อันนี้ก็ เห็ดบ้านสี่ห้าดอกข้างบนนี่ค่ะ ข้างล่างก็สิเป็นเห็ด ผึ้งเกิด ผึ้งใหญ่มื้อนี้เนาะค่ะ ซ้ำ ปมือปตีนข้างล่างเนาะค่ะหมานโพดหมานโพ เบิ่งพี่น้องนี่ดูดอันในอุ่ม จบคลิปเพียงเท่านี้เด้อค่ะพี่น้อง ฝากติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แน่ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่อยู่ใน ประเทศหรือว่าอยู่ต่างประเทศเนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากติดตามไปเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ ไปแล้ว เมื่อยแห้งเบิงเบิงเบิงนี่อุ้ยสุดยอด สุดยอด เดี๋ยวเป็นหาพี่น้อง สวัสดีค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ